เดี๋ยวจะขอรวบรวมแบบเร็วๆนะคะ ว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้นบ้างนี่เป็นตอนที่พี่ผู้หญิงกำลังบอกแฟนนะคะ ว่าเรามาลองรองเท้าเขาแต่ว่าเราไม่ได้ซื้อนะคะ หลังจากนั้นพี่ผู้ชายคนนี้ก็วิ่งลงไปแบบเร็วๆซึ่งตอนที่เขาวิ่งมาหาเรานะคะ
ซึ่ง
เราได้จูงลูกอายุ2ขวบกับ5ขวบนะคะ เดินอยู่คนเดียวเพราะว่าแฟนเดินนำไปไกลมากขณะที่เขาเดินมาทุกคนก็จะเห็นเลยนะคะ
แล้วนะ
ว่าเขามาตะคอกใส่พลอยแล้วเด็กๆก็งงกันหมดเลยเขามาถามว่านี่น้องมาลองรองเท้าเราเล่นหรอที่เด็กตกใจนะคะพลอยก็หันไปเรียกสามีเนาะแบบให้ช่วยกลับมาคุยทีแล้วพลอยบอกว่าหนูไม่ได้ลองเล่น
ตอนที่ พี่
เพราะว่ามันไม่มีไซส์หนูก็เลยไม่ได้ซื้อ มีผู้ชายคนนึงวิ่งจู่โจมเข้ามาหาเราแล้วก็บอกว่าเฮ้ยคุณมาลองรองเท้าเราเล่นแบบนี้ได้ไงเราไม่ได้จะสร้างความปั่นป่วนคือเขาอะมาหาว่าเราอะไปสร้างความปั่นป่วนสร้างความวุ่นวายกับร้านเขาตั้งใจจะซื้อแต่มันไม่มีไซส์ก็พูดกับเขาไปอย่าง เราใช้เวลาอยู่ตรงนั้นแค่3นาทีคือมันแป๊บเดียวเร็วมากๆเพราะเราถามว่ามีไซส์ไหมอะไรเงี้ยแล้วตัวลูกเองอะลูกสาวเราเองอะก็ไม่ได้หยิบจับหรือว่าเอามาทำอะไรที่มันไม่สมเหตุสมผลอะไรเงี้ยค่ะพอให้ลูกชายคนเล็กสุดอะค่ะลองเพราะว่าน้องไม่มีรองเท้าเราจะซื้อให้เขาอยู่แล้วแล้วทีนี้พอเหมือนกับว่า เราก็เดินเข้าไปซื้อของในดองกี้ก็ตอนแรกก็แบบขอบคุณมากนะคะพี่อะไรเงี้ยไม่เป็นไรค่ะเราก็เลยไปซื้อของในดองกี้เสร็จปุ๊บประมาณ30นาทีคือแป๊บเดียวเร็วมากเพราะมันกลางคืนแล้วใช่ไหมคะแบบ เริ่มจะดึกแล้วแหละก็เลยแบบเดินออกมาตัวพลอยอะ จูงมือลูกอยู่2คนซึ่งลูกพลอยอะเล็กมาก2ขวบกับ5ขวบแล้วพลอยก็บอกว่ากำลังเดินคุยกับลูกสักแป๊บนึงมีผู้ชายคนนึงวิ่งจู่โจมเข้ามาหาเราแล้วก็บอกว่า เฮ้ยคุณมาลองรองเท้าเราเล่นแบบนี้ได้ไงคุณมาสร้างความปั่นป่วนให้กับเราได้ไงมาลองรองเท้าเล่นแบบเนี้ยได้หรออะไรเงี้ย พลอยก็ตกใจใช่ไหมคะเราก็บอกว่า ไม่ได้ลองเล่นคือเราไม่ได้ลองเล่นนะอะไรเงี้ยตกใจนะคะซึ่งเราไม่ได้จะสร้างความปั่นป่วนคือเขามาหาว่าเราอะไปสร้างความปั่นป่วนสร้างความวุ่นวายกับร้านเขาอะไรเงี้ยซึ่งเราไม่ได้ทำแบบนั้นอยู่แล้วก็เลยบอกว่าโอ้พี่ไม่ใช่เลยค่ะก็พี่หนูมาลองรองเท้าจริงๆหนูตั้งใจจะซื้อแต่มันไม่มีไซส์ก็พูดกับเขาไปอย่างนี้ประมาณนี้แล้วทีนี้สามีก็เลยเดินกลับมาแล้วก็อะไรนะพี่คือสามีพูดดีมากแล้วถามว่าอะไรนะพี่ขออีกทีนึงเสร็จแล้วทีนี้ผู้ชายคนนั้นเขาก็ตบแบบตั้งใจตบให้มันโดนหน้าแต่ว่ามันโดนโทรศัพท์แล้วก็ ปลายนิ้วโดนหน้าค่ะทีนี้เหมือนกับว่าตัวลูกชายคนเล็กพลอยอะสามีอุ้มลูกเล็กอยู่ใช่ไหมคะประมาณขวบนึงตัวลูกชายคนเล็กเขาก็สะดุ้งแล้วก็เหมือนแบบเกือบโดนเขาอะไรเงี้ยถ้าสมมติว่าแค่บอกว่าไม่ปัด ไม่ถ่ายแล้วคุยกันดีๆแล้วบอกว่าเฮ้ยอย่าถ่ายนะพี่ น้องคุยกันดีๆก่อนอะไรเงี้ยอย่างนั้นหรือตั้งใจจะสอนเราแล้วแบบว่าแบบ อย่าลองรองเท้าเล่นนะอะไรเงี้ยมันก็จบแต่ว่าเขา กระชากคอเสื้อตบแล้วกระชากคอเสื้อทั้งที่คนผู้ชายคุณเป็นพ่ออุ้มลูกอยู่แบบเนี้ยมันก็เลยเป็นเหตุผลที่หลังจากนั้นสามีก็สู้